สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ Socialcam ทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ Earthquake อยู่ที่บ้านแหนมอุทัยวู้ไปดูดีกว่านะครับนี่ เดี๋ยวให้ดูดีๆ เดี๋ยวให้ดูใหม่ ให้ดูใหม่นะ นี่ อันนี้น้องซุปเปอร์ลิชชี่นะครับ และนี่ก็คือบ้านของ Earthquake เองนะครับ บ้านแหนมอุทัย เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้รถน้องสาว อันนี้คือคุณแม่ คุณนายหนก คุณนายหนกสวัสดีหน่อย อันนี้คุณแม่นะครับ คุณนายประจำบ้านนี้ อันนี้ก็คือน้องลิชชี่ เดี๋ยวเราไปดูข้างใน เอาละครับแล้วตอนนี้ Earthquake ก็พาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นมาดูที่บ้านของ Earthquake แล้วนะครับ เปิดบ้าน Earthquake แหนมอุทัยรถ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  นี่ฮะ อันนี้ก็คือเป็นห้องครัว ว้าว เดี๋ยวมาดูกันเต็มๆดีกว่า อันนี้ก็คือห้องครัวนะครับ ส่วนนี้ ก็คือเป็นหนึ่งผลงานของ Earthquake นะครับ เป็นพรีเซนเตอร์มิสเตอร์โดนัท เฮอร์ นานโคตร <laughs> ใช่แล้ว อันนี้คือห้องครัวนะครับ เป็นแบบโอท็อปนะครับ ตามสไตล์ของคุณแม่เอง ออกแนววินเทจอะไรก็ไม่รู้ล่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็มีคุณอาคนสวย ดูทีวีอยู่นะฮะ อันนี้คือเป็นห้องรับรองแขก ห้องคาราโอเกะนะครับ ห้องรับรองแขกนี่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของ Earthquake เหมือนกันครับ เป็นในแบบนี่ของยามาฮ่านะฮะ ติดทั่วประเทศเลยทีเดียว อ่ะ และนี่ก็คือเป็น ห้องครัวแล้วก็ เป็นห้องทานข้าวด้วย รวมถึง เป็นอันนี้ก็คือเป็นห้องรับรองแขกนะครับแต่ฝ้าสวยมากผมบอก chandelier สวยเวอร์ เอาละฮะเดี๋ยวไปดูห้องนอน Earthquake ดีกว่าท่านานอันนี้คือห้องของเอิร์ธนะครับ ที่เอิร์ธ พอกลับมาถึงบ้านนะครับ ก็จะอยู่ห้องนี้ ซึ่งมีความสวยงามมากทีเดียว อันนี้คือน้อง iPad แวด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 น่ารักมากเลย นี่แวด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  โดราเอมอนนะครับ ห้องเอิร์ธก็จะเป็นแนวแบบวินเทจมากๆเลยนะครับ นี่ก็สารพัดสารเพทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ชุด home theater ที่ต้องดูทีวี นู่นนี่นั่นโน่นไปอะไรยังไง Everything Jingle Bell ครับ เอาละครับและนี่ก็คือ ห้องของเอิร์ธเองนะครับที่จะพูดถึงนะครับ แล้วก็อันนี้มีโคม สวยงามมากทีเดียวนะครับเอาละครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่ง เรื่องราวนะครับเดี๋ยวพาไปดูชั้น3ดีกว่า ไปดูดีกว่าครับ แค่แนวอันนี้ก็คือวิวชั้น3นะครับ ส่วนชั้น3นี้จะเป็นออฟฟิศของคุณพ่อนะครับที่เขาทำห้องบันทึกเสียงนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูวิว อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเป็น ต่างจังหวัดนะครับจังหวัดเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรักนี่อันนี้ก็คือเพื่อนบ้านนะครับ บ้านพี่ตู ตั้ม แล้วก็พี่ติ๊ก ชอบเรียกว่าบ้านคุณลุงคุณป้าเนี่ยครับ ที่เป็นบริเวณคุณแม่ก็ชอบมากนะครับ ชอบที่จะปลูกต้นโปยเซียนเต็มไปหมดเลย เอาละฮะเดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น แอเรีย ชั้น3นี่คือออฟฟิศของคุณพ่อนะครับเป็นห้องบันทึกเสียง อะไรเรื่อยเปื่อยนะครับอุ้ยเหยียบฉี่หมาอีกแล้วอ่ะ เปิดไฟให้ดู ไม่ สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ บอกแล้วมันสุดยอดจริงๆเลย แล้วก็ คุณพ่อก็อยู่ในห้องบันทึกเสียงเขาไปนะครับเห็นไหมฮะ อ่ะเอาละครับเปิดบ้านแค่นี้ดีกว่า เอิร์ธเควกก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขนะครับแล้วก็ถ้ามีบ้านก็อยู่บ้านนะครับเราควร มีความสุขในสิ่งที่เราทำนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆเลยนะครับ บ๊ายบาย